ตัวนี้เป็นนกต่อดินนะครับ ตัวกลางนะครับและตัวข้างซ้ายนี่เป็นต่อดินเทพนมนะครับ เนี่ยต่อดินคูแล้วนะมันก็คูแล้ว เทพนมครับ ยกแล้ว ยก ยก ยกนะครับนี่ครับ เทพนมสวยๆเลยนะ
โอ้สองเลยเฮ้ยวันนี้สองเลยเฮ้ย
แม่เทพนมต่อดินนะ
ครับ
เทพนมต่อดินอกล่องอกล่องเทพนมต่อดินนะแม่สามอย่างในตัวเดียวกันเลยตัวนี้นะ นี่เลยอกล่องยาวๆลงมานะครับ แล้วก็เป็นเทพนมต่อดินนะ นี่เลยวันนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์ก้องนะ ผมให้อาจารย์ก้องแนะนำว่ามีนกอะไรบ้างสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาวันนี้เราจะมารับนกเทพนมนะแล้วก็รับนก เด็ดๆมากมายเลยนะเดี๋ยวผมให้อาจารย์ก้องแนะนำดีกว่าว่าวันนี้ของเรามีทีเด็ดอะไรบ้างนะ
อันนี้จะเป็นต่อดินนะครับเสียงโตหนึ่งกุกหนึ่งกุกเสียงโต
ตัวกลางเสียงใหญ่ หนึ่งกุกเสียงโตตัวที่สองเป็น
อันนี้ก็ หนึ่งกุกเสียงกลางครับ
หนึ่งกุกเสียงกลางและก็ตัวนี้เนี่ยเห็นนี่ก็เทพนม
ไอ้ตัวนี้เป็นเทพนมครับที่เห็นกันอยู่แต่หางจะเป็นสองแฉกเลยนะพี่เหมือนหางปลาเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับ
อ่ะ เป็นยังไง
เนี่ย
เป็นหางสองแฉกนะ
ครับ
อกล่องหางสองแฉก
ครับ
เทพนมยกปีกสวยๆอ่ะเราไปชมตัวต่อไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัวสองตัวแรกเลยอะไรเอ่ย
อัน นี้จะเป็นลูกนกครับลูกป้อน
อ๋อลูกป้อนนะ
ลูกเป็นนกป่าครับเอา
เป็นนกป่าร้อย
มาฝึก
ครับ
มา อันนี้ขันครูแล้วครับเริ่มครูแล้ว
ครับตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวครับ
กุกเดียวเนอะ
ครับนกพร้อมฝึกนะครับ ขันครู กุกเสียงกลางๆ
ครับ
ครับไอ้นี่ตัวนี้จะเป็นนกเสียงใหญ่ครับเป็นนกต่อ
เนาะ
ครับนกต่อคารมครับเสียงใหญ่
นกต่อคารมเสียงใหญ่นะ
ไอ้ เจ๊กหัวโตเจ้าพุทโธนะครับไอ้นี้มีใบ
ถามราคาเลยได้ไหมให้อาจารย์ก็เปิดราคาเลยได้ไหมเปิดใน FC เลย
เปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลยอ่ะเริ่มจากนี่เลยตัวแรกเลยอาจารย์ก้องเปิดยังไง
อันนี้คู่นี้นะครับ
ครับ
เอาไป800ครับเป็นลูกนก
800 นะเป็นลูกนกนะกำลัง
ครับผม
คูคนแล้ว
ครับผม
เริ่มคูคน
ครับ
อ่ะตัวต่อไปนี่ตัวที่สองเนี่ย
ตัวต่อไปนี่เป็นนกฝึกครับ
ครับ
พร้อมฝึกพร้อมหัดเลยจะเป็นสามารถเป็นนกต่อได้ดีมากตัวนี้
ครับ ครับ
เปิดแค่ราคาแค่500ครับ
500 บาทนะนกฝึกนะอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ครับผม ครับ อันนี้เป็นนกต่อครับนกต่ออยู่แล้วครับเสียงใหญ่
เป็นนกต่อ ครับ
เจ๊กหัวโตเจ้าพุทโธครับ ครับตัวนี้ 1,500ครับ
อ่ะตัวนี้ 1,500 บาทนะครับอ่ะตัวต่อไปเป็น
ครับ ตัวนี้จะเป็นนกปีเก่าครับได้วันที่31เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับอันนี้เสียงโต หนึ่งกุกเสียงโตครับ
หนึ่งกุกเสียงใหญ่เนาะ
ครับผมตัวนี้ก็เปิดอยู่ที่500 บาทครับ
500 บาทอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นนกเสียงใหญ่เหมือนกันครับ
อ่ะกรงเขียวนี่เป็นนกเสียงใหญ่นะ
ครับผม
ครับ
ตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้จะเป็นนก กุกเดียวครับ
อ๋อหนึ่งกุกนะ
ครับเสียงโตเชื่องๆเลยครับ
เชื่องดีตัวนี้เชื่องจัด
ครับ ครูทุกตัวจดทุกตัว
ครับเปิดราคาว่ายังไงหนึ่งกุกเสียงใหญ่
หนึ่งกุกเสียงใหญ่ก็
เชื่องเชื่องอย่างนี้
500 บาทครับ
อ้าวโห500 บาทราคาเล้าใจจ้ะ
ครับผม
นะจ๊ะเริ่มตัวต่อไปเลยตัวนี้เป็น
ไอ้ตัวนี้เป็นนกต่อครับมันจะมีพิเศษตัวนี้จะมีพิเศษที่ตูดนะครับจะมีเส้นขาวเส้นหนึ่ง
ครับ อ๋อนกต่อพิเศษอยู่ที่ตูดเส้นขาวเส้นหนึ่งเนาะ
ครับขนหมานเขาเรียกขนหมาน ครับ ตัวนี้ก็เปิดที่ราคา1,500ครับ
อ่ะ1,500 บาทนกต่อเก่งๆนะครับอ่ะตัวต่อไปเป็น
ครับ อันนี้เป็นหลิวตันครับ
โอ้ตัวนี้เป็นหลิวตันนะ
หลิวตันครับ เสียงดีครับ แก้มมีจุดขาวจุดหนึ่งครับ
อืม
ตัวนี้พร้อมฝึกครับ
ครับ
ขันคูเรียบร้อย อันนี้เป็นหลิวตันครับ ราคาสวยๆเลย
อ่ะ
1,000ครับ
โอ้โห1,000 หลิวตันราคาสวยๆ
ครับผมครับผม อันนี้สองกุกครับ
นะครับ อ่ะสองกุก
ตัวนี้เอานกต่อไป นกต่อพะเนียด
อืม
กินไม่ได้ ต้องใช้ต่อดิน ตัวนี้จ้างเขาไปต่อตัวเนี้ย
อืม อืมเอาต่อดินไปจับมา
ครับ เอาต่อดินไปจับมา
ครับแล้วตอนนี้เป็นสถานะอะไรแล้วน้องตัวนี้ตอนนี้
อันนี้สองกุกครับ เสียงใหญ่
ของกุกเสียงใหญ่อายุกงประมาณ
อายุกงประมาณ1 ปีครับ
ครับเป็นนกชำเหรอหรือนกฝึก
เป็นนกพร้อมฝึกนะครับ ตอนนี้พร้อมฝึกเลย
อ๋อนกพร้อมฝึกนะราคายังไงเอ่ยอย่างนี้
ครับผม ตัวนี้เสียงดีหน่อยครับ ตอนนี้เอาเปิดไปที่1,000
ครับ
บาทครับ
อ่ะ1,000 บาทนะครับนกเสียงใหญ่ดีๆนะ
ครับ
อ่ะตัวต่อไปเป็น
ตัวนี้จะเป็นเจ้าปีใหม่ครับ ได้วันที่1 เลยครับเดือนมกรา
เจ้าปีใหม่ ครับ อืม
วันที่1เลย
ครับเจ้าปีใหม่นะ
ครับ ครับผม อันนี้สองกุกครับ เสียงโต
ครับ ครับ
ครับผม เป็นปีใหม่ ได้ปีใหม่
อ่ะเจ้าปีใหม่เปิดราคายังไงเอ่ย
เปิดราคาอยู่ที่ ไอปีใหม่ก็ดีแล้วเนาะเปิด
ครับ
1,000ครับ
อ่ะ1,000ครับ1,000 บาทนะ
ตัวนี้
ครับ
เป็นนกเสียงใหญ่ครับคารมื
อ ม
ครับ ตัวนี้พร้อมฝึก
ครับ
เป็นนกเสียงใหญ่คารมนะครับ
นกเสียงใหญ่คารมพร้อมฝึกนะ
พร้อมฝึก ครับผมเอาไปเปิดไปแค่500 บาทครับ
500 บาทนะจ๊ะนี่เลย อ่ะตัวต่อไปเป็น
ตัวนี้เลยครับไอ
ครับ
เป็นนกเสียงใหญ่เหมือนกัน
อืม
ครับคารมเรียกถี่ยิบเลยตัวนี้
อืม
ครับ เสียงใหญ่
เสียงใหญ่คารม
ตัวนี้ ครับผม ตัวนี้เปิดไปที่1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะแล้วก็ตัวต่อไปเป็น
ครับผม อันนี้เป็นหนึ่งกุกครับ เสียงกลาง
หนึ่งกุก
ตัวนี้เปิดแค่500 บาทครับพร้อมฝึกครับ
500บาทหนึ่งกุกเสียงกลางพร้อมฝึกนะ
ครับ
อ่ะแล้วในกรงคอนโดนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ย
ในกรงคอนโดครับ
ครับก็เป็น
ไอ
นกชำเหรอพวกนี้
เป็นนกชำครับ ตัวนี้เปิดราคาเบาๆครับแบ่งทุกตัว
อืม ครับ
แบ่งแค่200 บาทครับ
อ่ะในกรง
แต่จะมีตัวนี้พิเศษ
พิเศษยังไงเอ่ย
ตัวนี้ครูขึ้นดานครับ
อ๋อตอนนี้ครูขึ้นดานนะ
ครับครูขึ้นดานเลยตัวนี้
แบ่งที่ราคา
500 บาทครับพิเศษคำว่าพิเศษนี่แบ่งแค่500ครับ
อ๋อ 500 บาท 500 บาทแล้วก็ธรรมดาที่นู้นก็เป็น
อันนี้ เป็น
200 บาท
200 บาทครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นหนึ่งกุกครับ
ครับ
คารมเสียงกลาง
ครับ หนึ่งกุกคารมเสียงกลางนะ
ครับ เรียกคำครูคำต
เรียกคำกูคำครับ
ัวนี้ครับ ครับ พร้อมฝึกครับนกพร้อมฝึก
ครับพร้อมฝึกแบ่งยังไง
500 บาทครับ
500 บาทนะจ๊ะนี่เลยแล้วก็ตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยครับ
อ่ะพิเศษยังไงเอ่ยวันนี้
ขนปีกจะดำดำดำหมดเลยครับดำกว่านกตัวอื่นนะครับ
อืม
ดูได้เลยเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ย
อืม
ขนปีกหนึ่งแต่มันเป็นหนึ่งกุกเสียงโต แต่ยังไม่ขันนะครับตัวนี้ก็แบ่งนะครับ
หนึ่งกุกเสียงใหญ่นกดำ
แบ่งเหมือนกันเนี่ยครับพี่ดูเนี่ยมันขนมันจะดำดำกว่ากันเลยดำเข้มกว่ากันเลย
อันนี้เป็นนกสีนิลการนะดำๆนะ
ครับผม
นี่
แตกต่างกัน แบ่งแค่500เหมือนกัน
500 บาทนะวันนี้เราตั้งใจจะมารับเทพนมนะแล้วก็มารีวิวเทพนมนะส่วนที่เหลือนี่ก็เราก็รีวิวไป
ครับอันนี้
ผ่านๆนะครับรีวิวแบบเร็วๆหน่อยนะครับอ่ะเผื่อลูกค้าสนใจตัวไหนก็ทักมาได้อ่ะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกครับเสียงกลางๆกลางไปโตนะครับ
หนึ่ง กลางไปใหญ่
ครับผมแบ่งที่500 บาทครับ
500 บาท
ตัวนี้พร้อมฝึกครับขึ้น มัดไว้ต้นไม้นี่ขันแล้วครับขันโยนหมด
ครับ
อันนี้ก็สองกุกคารมครับตัวนี้
ครับ
เรียกทีแล้วก็เรียกคำครูคำ ตัวนี้ครับ
คารมเรียกคำครูคำนะครับ
ครับพร้อมฝึกครับตัวนี้
พร้อมฝึกนะแล้วก็ข้างใน
พร้อมฝึกแบ่ง500ครับ
500 บาทนะแล้วข้างในเป็นนกอะไรเอ่ย
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตาเขาจะหลีข้างหนึ่งนกตัวนี้พิเศษครับเพราะว่าเป็นสองกุกเหมาะสำหรับเป็นนกต่อครับพวกนี้ครับเรียกคำครูคำเหมือนกันแต่ตาจะหลีข้างหนึ่ง ครับ
ครับอ่ะตัวต่อไป
เป็นอันนี้เสียงโตครับหนึ่งกุก
หนึ่งกุกเสียงใหญ่เนอะ
ครับผมอันนี้แบ่งทุกตัวครับอันนี้จะเป็นลูกนกครับอันนี้บางทีมันก็คูผมบางทีมันก็ยังไม่คูแต่ถ้าเอานกจดนี่คูเลยนะพี่ตัวนี้เป็นลูกนกครับแต่เสียงไอเสียงเล็กกดๆนะครับอันนี้เนี่ยเสียงดี
นี่เลยอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นนกกุกเดียวครับ
กุกเดียวเนอะ
ครับขันกลางคืนขันดีมากกลางคืนขันคูดีจังเลยตัวนี้
อืม
แบ่งขายเหมือนกันครับ
ครับราคาเบาๆนะชุดนี้นะ
ราคาเบาๆครับ
ครับชุดนี้อันนี้เป็นหน้าก้มๆหน่อย
ครับอันนี้หน้าก้มหน่อยครับอันนี้ตีสไลด์ขึ้นจากดินเลยนะครับตัวนี้
น่าจะเป็นหมากรุกหน่อยนะตัวนี้นะน่าจะงอๆหน่อยครับเป็นนกอะไรเอ่ยตัวนี้
เป็นนกกุกเดียวครับ
กุกเดียว
เสียงกลางไปโตครับ
อ๋อเสียงกลางไปใหญ่นะ
ครับแบ่งทุกตัวครับแบ่ง
อืม
นี่ครับแบ่ง500ครับ
500 บาทนะตัวอะไรตีกันอยู่ตรงนี้เห็นแป๊บ
เป็ดกับไก่
โอ้เป็ดติ๊ก
เป็ดตีเป็ด
อ่ะแล้วก็
อันนี้หนึ่งกุกครับเสียงกลาง
เหรอ
ครับผมเป็นนกฝึกครับ
เป็นนกฝึกเนาะ
ครับครูแล้ว
หนึ่งกุกเสียงกลางเนอะ
ครับผมครูแล้วอันนี้ข้างหลังนี่ครับจะเป็นพิเศษอันนี้นกใหม่ครับ
อ๋ออันนี้นกใหม่นะ
ครับนกใหม่เพิ่งได้มา
อันนี้พวกนกใหม่แล้วก็
ได้มาเมื่อวานนี้อันนี้นกเก่าครับของลุงของลุงอันนี้แถบนี้ของลุงของพ่อตา
อ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหลิวตันครับตัวนี้
นี้เป็นหลิวตันเนอะ
ครับผมแต่ผมได้ยินว่าหลิวตันแล้วแต่ออกมาข้างหลังนี่ยังไม่ขันให้ยินเลยแต่ตัวนี้เป็นหลิวเฟือง
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเนอะ
ขันคูแล้วด้วยครับตัวนี้ครับแต่ถ้าตัวนี้นะครับ แบ่งแค่500 บาท
500 บาท แล้วก็
เป็นหลิวเฟือง
ตัวแรก
แต่ตัวนี้นะครับ
ครับ
ผมไม่มั่นใจว่ามันจะตันหรือว่าจะเฟืองแต่ว่าเป็นหลิวแน่นอน
อ๋อ
ครับ แต่ว่ามันจะหลิวตันหรือหลิวเฟือง ผมไม่รู้ แต่ก็แบ่ง500เหมือนกัน
เอา500เหมือนกันนะ
ราคาแบบไม่รู้นะ
อ่ะราคาแบบไม่รู้ครับอ่ะตัวต่อไปเป็น
อันนี้เป็นนกกุกเดียวครับ
กุกเดียวนะ
ครับตัวพวกนี้ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่
อื
ครับ
ม
พวกอยู่ชายล่างนี่ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่ยัง
ไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะ
ยังแบ่งอยู่ที่ราคาประมาณ300ครับ
อ๋อชุดนี้หมดเลยเนาะ
ครับ ชุดนี้หมด แต่ว่าข้างบนนี้
ข้างบน
ตัวนี้นกพร้อมฝึกครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ขันคูโยนหมดแล้ว
อ๋อ
ครับ ตัวนี้ก็แบ่งที่500 บาท
500 บาทพร้อมฝึกนะ
ครับ พร้อมฝึกเนี่ยครับ ตัวนี้ก็พร้อมฝึกเหมือนกันครับ
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ยครับพร้อมฝึก
อืม
ครับ แบ่งที่500 บาทเหมือนกัน
แบ่งที่500 บาทเหมือนกันนกราคาเบาๆนะ
ครับ ราคาเบาๆครับ อันนี้ก็
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นนกกุกเดียว
ชั้นบนนี่ก็เป็นพร้อมฝึกชั้นล่างนี่เป็นนกชำ
เป็นนกชำครับ
อ๋อชั้นล่างถูกกว่า
ครับผม
อ๋อนี่ครับนี่เลยเยอะแยะมากมายเนาะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นอ่างครับ อ่างหนึ่งคำ
อ๋อตัวนี้คู่อ่างหนึ่งคำนะ
ครับพร้อมฝึกครับ ตัวนี้พร้อมฝึกแล้ว
แบ่งยังไง
แบ่งแค่500 บาทครับ
500 บาทนะจ๊ะนี่เลยนะเยอะแยะนะ
ครับ ครับผม แต่ตัวนี้เป็นนกคารมครับ
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ยครับ ตัวนี้คารมหนึ่งกุกครับ เสียง
หนึ่งกุกคลม
กลางกลาง
เสียงกลาง
กลางกลางกลางๆมาเล็กอ่ะไม่ถึงกับโต
อ๋อ
ครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็แบ่งในราคา500ครับ
500 บาทนะแม่
ไปไม่พอ2 เดือนอาจจะเป็นนกต่อได้ตัวนี้
เพราะว่านกขันดีแล้วขันเก่งแล้ว
แต่ตัวนี้เป็นอ่างครับ2-3คำ
อ่าง2-3คำเนอะ
ครับผมตัวนี้แต่เป็นนกใหม่
อืม
ครับนกยังนกช้ำอยู่
อ๋อแบ่งยังไง
แบ่งแค่500 บาทครับ
500 บาทนะแล้วนกยืนชานครับนกยืนชาน
นกยืนชานนี่แหละครับ อันนี้เป็นนกเก่าครับ จดแล้วคูแล้ว
อืม
ครับ ตัวนี้ก็แบ่งราคามาตรฐาน800 บาทครับ
800 บาทเนอะ
ครับ อันนี้เป็นลูกนกครับเนี่ยลูกนก
ครับ
ครับ ลูกนกไอ้นี้ ตอนนี้ยังไม่ขันแต่เชื่องครับ อันนี้ก็เป็นลูกโทน
อ๋อลูกโทนเนอะ
ลูกโทนตัวเดียวเลยครับ
ครับ
แต่นี่ครับพร้อมฝึกนะพี่
ครับ
ครับหนึ่งกุกครับ
หนึ่งกุกพร้อมฝึก
พร้อมฝึก ตัวนี้ก็พร้อมฝึก
อ๋อ
ครับ
ครับ
ขันดีจังเลยตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ขันดี ตัวนี้จะเป็นเสียงใหญ่ อันนี้เสียงกลางนะครับ
ครับกี่กุกครับเนี่ยกี่กุก
หนึ่งกุกครับ
หนึ่งกุกนะ
เหมาะสำหรับเป็นนกต่อเลยครับ ตัวนี้
อืม
ครับ เรียกดีขันดี
อ๋อ
ครับ แบ่งแค่500ครับ
500 บาทหมดเลยนะ
อันนี้อันนี้ก็เสียงโตครับ
ครับ
ครับ เสียงโต
เป็นนกฝึกเหมือนกัน
ครับผมมาวันแรก เอาเข้ากรง
โอ้โห
ขันคูเลยตัวนี้นกตัวนี้
อืม
ครับ เป็นนกป่า
แบ่งราคา
แบ่งราคาแค่500ครับ
500 บาทเหมือนกันนะครับ
ครับผม และอันนี้จะเป็น นกกุกเดียว
ครับ
ครับเสียงกลางๆแต่ตัวนู้นจะเป็น2กุกครับ2กุก
2กุกก็แบ่ง500เหมือนกัน
500เหมือนกันครับ
อ่ะแล้วเราไปชมในบ้านในบ้านมีอะไรอีก
ในบ้านก็จะเป็นนกไอต่อดินครับ
ครับ
นกต่อดิน
เป็นยังไงเอ่ยตัวไหนเอ่ย
อันนี้
ครับ
ก็ เป็นนกต่อดินครับ อันนี้ผลสายผลโอ้โห ขนาดป้อนมาแต่เล็กยัง ผลบิน บินดีจัง
นี่นะ
พวกนี้ยืนชานนี่800ครับ
800นะยืนชานนะอันนี้ก็จดครูมาแล้ว
ครับจดครูหมดแล้ว
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็
เป็นยังไงเอ่ย
คู่มันนะเขาได้ไป เขาว่าเป็น3กุกนะพี่
เนาะ
แต่ตัวนี้เป็นกุกเดียว คู่มันเขาซื้อผมไปเขาซื้อตั้งแต่ลูกป้อนอ่ะเขาเอาตัวโตไปแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
นี่เลย แล้วอ๋อหนุนตัวนั้นคูอยู่เนาะ
ครับ
นี่เลย โกโก้หลังเสาด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นนกต่อดินกันเนาะ
ครับนกต่อดิน
ครับอันนี้ก็ คูแล้วพร้อมฝึกได้เลย ครับนกมากมายเนาะ
หนึ่งกุกครับลูกนก
ตัวนี้หนึ่งกุกลูกนกเนาะ
ครับเป็นลูกโทนครับ อันนี้ครูคนแล้ว
อ๋อนี่เล่นคน
เล่นคนครับครูคนแล้วแต่ว่าก็เล่นเป็นบางเวลามันยังไม่จัดจ้านครับมันเพราะกำลังจะขึ้น
ครับแล้วตัวนี้เป็นอะไร
ตัวนี้ก็ ครูแล้วครับเนี่ยครับ เอาลูกอ่ะ ตัวนี้หนึ่งกุกเสียงใหญ่
หนึ่งกุกเสียงใหญ่แบ่งยังไงเอ่ย
ตัวละ800ครับ
800เนอะ
ครับผม
แม่ครูควรแล้วด้วยเนาะ
ครับผมเป็นนกไอ้ลูกป้อนครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชมข้างนอกกันเลย นี่ครับของเราก็มีมากมายในวันนี้นะที่เราแนะนำไปวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับราคาก็จับต้องได้ราคาเบาๆครับนี่เลยแล้วก็มีเนี่ยนกมากมายเนาะ
ๆราคาเบา
เนี่ยเป็นนกชำนกต่อ
อยู่นู่นก็มีนะพี่
ตัวไหนเอ่ย
เดี๋ยวพี่เดินไป
อ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกนะ ยังไม่หมดแล้วอีกมากมายนะ
ครับ มา นี่ได้มาวันเดียวขันคูนกตีนกในกรงเลย นี่ครับตัว นั่นนะตัวเดินอยู่นะครับ เพราะว่ามัน
โอ้ข้างบนมี
อันนี้เป็นนกต่อครับ
อ๋อ
นกต่อไอ้
ขี้กระตือ
ขี้กระตือ
ครับนี่เลยนกมากมายนะ แล้วก็มีหลิว
นี่ครับหลิวตัน
หลิวตันเนาะ
ครับ ตัวนี้ ขันดีครับอยู่บ้านนี่ขันนกขันทั้งวัน
ตันตึกเลย
ตันตึกไม่มีลงกุกรับประกันเลยตัวนี้
ราคา 1,000
1,000 บาทครับ
1,000 บาทโอ้โห
ราคาจับต้องแบบ
ราคาเบาๆเลยนะ
รีบๆเลยเนี่ย
โอ้โหราคาแบบจับต้องได้อ่ะ
ครับ
ครับ นี่เลย นกมากมายนะวันนี้นะ ที่เราจะมาแนะนำนะ นี่ทั้งมีคอนโดทั้ง กรงชำนกฝึกนะแล้วก็ ไฮไลท์ก็วันนี้ก็ไป ที่ผมจะมารับก็เนี่ยข้างในครับเป็นเทพนมนะ เลยตัวนี้เลย
สวยด้วยนะพี่สวยนกตัวนี้เขา
เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนี่ไปชมเทพนม
แน่นอนนะสวย
ตัวนี้เป็นนกหางสองแฉกนะ
ครับหางสองแฉกครับ จับได้นะเดี๋ยวมันต้องผลทีนึงแล้วก็
เนาะ
ค่อยจับได้
อ๋อมันจะผลทีนึง
นะ
คราวนี้ก็รูปได้แล้ว
ครับ เนี่ยครับหางมัน
หางสองแฉก
เนี่ยพี่ดู
แปลกเนาะ
ครับตัวนี้สวย
หางสองแฉกอกล่องเทพนมกี่กุกครับตัวนี้กี่กุก
สวย ตัวนี้หนึ่งกุกครับ
หนึ่งกุกเนาะ
ครับ
สวยจังเลย นี่เลย หางสองแฉกนะ
ครับเนี่ยสองแฉกเนี่ยผมยังว่ามันทำไมเนี่ยพิเศษตั้งแต่ผมป้อนมาเลยนะนกตัวนี้เพราะมันเป็นลูกป้อนครับ
อ๋อลูกป้อนนี่เรา
ลูกป้อนเนี่ยครับ
มาจากไหนนกตัวนี้ต้นกำเนิดเลย
เป็นจากป่าครับ
เป็นเราเก็บลูกนกในป่ามา
จากป่าเลย เอาไข่มาฟักเอาครับ
เอาไข่มา
เอาไข่มาให้นกไอ
เขาแขกฟัก
เขาไฟ
อ๋อ
<laughs> นกเขาไฟฟักเลยครับ ครับ
เขาไฟที่เลี้ยงไว้ตรงหน้าบ้านนะ
ใช่ครับตอนนี้ยังฟักอยู่4 ฟองสองคอก ตอนนี้นะ
เอามาฟักแล้วก็ได้ลูกมาตัวนี้
ฟัก เราค่อยเอาลงมาป้อน
เป็นหางสองแฉก
ครับผม
อ๋อ
หางสองแฉกนี่ครับ
พอครูมาก็เป็นเทพนม
เทพพนมครับพิเศษยกทุกรอบครับ ตอนนี้มาตั้งแต่เริ่มครู
ครับ
ก็ยกเลยผมก็ไม่มั่นใจ ก็มาแอบจดคนเดียว ไอ้ยกคนเดียวแล้วทีนี้พอมันเริ่มครูแล้วก็เรียกคนมาจดให้คนดู ก็
ยกทุกรอบ
ยกทุกรอบครับผมแล้วพอ มันนั่นก็ส่งให้พี่ดูเลยคลิปแล้วก็
พอส่งคลิปก็เลยมั่นใจ
มั่นใจพอมั่นใจก็ส่งคลิปให้ดูเลย
ก็เลย มารับตัววันนี้
ครับเป็นต่อดินด้วยนะเนี่ย
ต่อดิน
ครับ
ยืนชาน
ยืนชานเลย
หางสองแฉกอกล่องเทพนมกุกเดียว
ครับ ครับ
นี่เลยนะนกที่สวยวันนี้รับกลับหมดเลยนะนกพิเศษพิเศษนะ นี่เลย
อันนี้ก็เป็นนกต่อ
อันนี้ก็เป็นนกต่อเหมือนกันนะ
ครับเป็นนกต่อเป็นนกต่อดินครับเริ่มหัดได้แล้วครับเนี่ยมันอันนี้พวกนี้จดครูหมดแล้วเนี่ย ครับ
ใช่ใช่เห็นครูอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จดครูครับ
นี่นะครับมากมายเนาะ นี่ครับเริ่มมานกขึ้นรถแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามีตัวไหนไปบ้างเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นทยอยไปนะตัวนี้ก็เป็นเทพนม
ไปลูก เนี่ยนะครับ
ไม่บินด้วยนะเชื่องจังเลยเพราะเราป้อนมาตั้งแต่เล็กนะ
ป้อนแต่เล็กครับหางสองแฉกนะพี่ดู เนี่ยครับ
หางสองแฉกอกล่อง
สวยๆเลยครับ ไปลูกไปทำไปคุณเด้อไปไม่เคยเข้าพี่เด้อ
ไม่เคยเข้ากรงนะยืนแต่ชานตั้งแต่เล็กกันนะ เดี๋ยวไปยืนชานไว้ที่บ้านที่บ้านมีชานยืนนั่นนั่น
ถ้าอย่างนั้นนะถ้างั้นผมคงไม่ดิ้นออกมาเนาะ
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ถ้าดิ้นก็ไม่พันหรอกเพราะว่ามันไม่เคยมุด
เดี๋ยวเราปิดอันนี้ไปก่อนครับนี่เลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นนะว่าเอาตัวไหนไปกลับไปดูแลนะครับเผื่อท่านได้สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ของเราราคาเบาๆนะวันนี้เนาะที่เรามาแนะนำในวันนี้เนาะ
ครับผม
แต่ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ครับ แล้วก็มาแบ่งปันกันไปราคาก็ตั้งแต่หลักร้อย
ครับ
ถึงหลักพัน
ครับผมแค่นี้ครับ
เริ่มต้นสตาร์ทที่200
ครับ
300 200 300 400 500
ครับ
ครับ
สบายสบาย
ราคา
จะเป็นนกคารมนะครับ
ครับ ราคา
ได้มาจากป่าเป็นเฉลยที่ผมต่อได้หมด
อืม
ครับ ต่อได้หมดไม่มีการซื้อเข้า
ใช่แล้วก็ไม่ใช่นกผสมที่ว่าเพาะลูกผสม
ใช่ไม่มี
เราเก็บลูกป่ามาทั้งนั้นเลย
ลูกป่าร้อยครับ
อืม
ครับ อย่างนี้ก็
ครับ
เอาไข่มา เราก็มาวัดดวงดู ว่าจะเป็นอะไร
อืม
อันนี้ก็โชคดีหน่อยก็ได้
เทพพนม
ได้เทพพนม
นะครับนี่นกพักไม้นะ ผมก็จะรับพวกเนี่ยริวตันพวกนกต่อพวกอะไรไปดูแลนะเผื่อท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ